ครับสวัสดียามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ตรงก็ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่วันหวยออกด้วยนะครับ เป็นวันที่สมหวัง ของใครหลายคนและก็เป็นวัน ที่ผิดหวัง ของอีกหลายๆคนเช่นกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะครับหลายวันนะครับ เพราะว่าวนๆอยู่กับการ ถอนหญ้าในแปลงนานะครับ แล้วก็ซ่อมต้นกล้าที่ พื้นที่มันว่างต้นกล้าตรง ตรงที่มันตายแล้วก็ ปลูกซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาดู มาอัปเดตนะครับ แปลงนาประณีต ดำนากล้าต้นเดียวโซนทิศตะวันออกนะครับ อายุต้นกล้าตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าดำเมื่อตอนประมาณ วันที่ กลางๆเดือนที่แล้วนะครับ ต้นเดียวนะครับ แล้วเราก็หว่านแหนแดงไปนะครับ ตอนนี้ แหนแดงก็เริ่มขยายตัวนะครับ แต่ส่วนมากจะไปอยู่ในริมๆนะครับ พื้นที่มันสูงต่ำนะครับ พอมองด้วยสายตาก็ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ เพราะว่า มองเห็นแต่ต้นข้าวต้นข้าวนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ เพราะว่าเน้นๆครับเน้นๆเลยนะครับ ปีนี้ ดำนากล้าต้นเดียวนะครับ นี่ครับ ก็มีทั้งที่แบบซ่อมใหม่แล้วก็ ที่ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มามุมนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ นี่ครับ ระยะที่ดำนะครับที่ ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ก็เป็นที่ ขัดตาต่อ คนพบเห็นนะครับว่ามันห่างนะครับ แต่เราก็ยังยึดมั่นนะครับในแนวทางของเรานะครับ ก็คือจะเน้นๆนะครับเน้นๆเรา ต้องการคุณภาพแล้วก็อยาก จะ ทดสอบ ประเมินการทำนาปีนี้แบบเน้นๆแบบละเอียดละเอียด เราอยากรู้ว่าระยะห่างที่ที่เหมาะสม ระยะห่างที่ดีถ้า ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า เซน สามสิบ เซน หรือ สี่สิบ เซน แบบไหนที่มันโอเคกว่ากันในที่ลุ่ม แบบไหนมันโอเคในที่ดอนมันตัวไหนมันโอเคกว่ากันนะครับ ดังนั้นพื้นที่นา ก็จะ เป็นสูงๆต่ำๆนะครับ ก็เลยจะได้รู้จะได้ ว่า พื้นที่ตรงไหนมันแตกกอได้ดีนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับหกโมงหกโมงครึ่งนะครับประมาณหกโมงครึ่ง อยู่ที่สวนแม่ดาวรุ่งนะครับแปลงนี้เป็นแปลง โซนทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่เราลง ข้าวเหนียวดำอสิตะ เมื่อวานไปจัดการหญ้าแล้วก็ปลูกซ่อมอยู่โซนทิศตะวันตกนะครับเป็น ข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวจะแผนกล้องให้ดูนะครับ ก็อันไหนที่ วัชพืชที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ สังเกตได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราปลูกระยะที่มันห่าง ให้มัน สะดวกต่อ แสงแดด อากาศอะไรเงี้ยครับจะได้ ส่องถึงโคนต้นนะครับ เน้นๆเลยนะครับปีนี้ นี่ครับมาถ่ายให้ดูนะครับ มองไกลๆนะครับตรงนี้ตรงมุมนี้นะครับ แหนแดงลมพัดมามันก็จะเข้าอยู่ในมุมนะครับ แต่ว่าจะ เอามาหว่านเพิ่มเรื่อยๆนะครับ หว่าน ให้มันขยายอยู่ในแปลงนาเป็นปุ๋ยพืชสด บำรุงต้นข้าวนะครับแล้วก็ ให้มันช่วยคุมวัชพืชด้วย นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มา อัปเดต นะครับแปลงนาประณีตแปลงนาดำกล้าต้นเดียวนะครับ ข้าวเหนียวดำอสิตะและข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับทั้งสองสายพันธุ์ นะครับอายุกล้าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะอัปเดตความเป็นไปตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางจนถึงที่สุดนะครับ เราทำนาปีนี้เป็นเป็นเรื่องใหม่อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนนั้นนะครับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับที่นี่นะครับการดำนากล้าต้นเดียวในพื้นที่ยังไม่มีใคร ใครทำนะครับยังใช้เป็นการดำนาในระบบเดิมอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ดูทั้งดูภาพของความเป็นจริงให้เห็นต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับ ว่าเราจะได้รู้เห็นถึงข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเห็นว่ามันจะเป็นรูปธรรมให้ปรากฏ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาอัปเดต พัฒนาการของต้นกล้าอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ